สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะพบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขปลดหนี้รัฐบาลไทยค่ะงวดประจำวันที่1ตุลาคม2568ค่ะ
ครับซึ่งตรงกับวันพุธขึ้น9ค่ำเดือน11ปีมะเสงครับเดี๋ยวเรามาดูว่านี้มีดาวอะไรฝากกันบ้างจะเฮงๆปังๆกันต่อไหมไปตามดูครับก่อนจะดูงวดนี้ต้องดูงวดที่แล้วครับอาจารย์ก้อยงวดที่16กันยา2568ครับที่ผ่านมานะครับต้องขออภัยเพราะไม่ได้อัดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ถึงไม่ได้อัด แล้วก็ไม่ได้คำนวณงวดที่แล้วมันไม่ทันนะครับงวดนี้ก่อนจะอัดงวดใหม่เราจึงต้องคำนวณขึ้นมาก่อนนะครับต้องย้อนหลังด้วยนะเพื่อจะดูดาวต่อเนื่องอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วงวดที่แล้วถ้าอัดมีดาวอะไรครับ
ค่ะ752มา1ตัวค่ะ
ครับ752ดาวเล็กหมดนี้มีแค่3ตัวมาไหม
มาค่ะเลิกล่างค่ะ
มา5นั่นเองนะครับไปโดน5885เฮงปังดังรวยก็จะบอกว่าสุดยอดนะครับดาวพวกนี้ครับแต่ละสูตรเด็ดเด็ดทั้งนั้นใครไม่กดติดตามไว้ไม่กดแชร์เนี่ยพลาดนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยอาจารย์เอาไปลงในช่องดำด้วยนะครับส่วนใครที่ดูในช่องดำนะครับอยากจะดูเต็มๆก็ให้มากดที่ช่องแดงนะครับ กดติดตามไว้ที่ช่องอาจารย์หรือจะ search ชื่ออาจารย์ก็จะเจอนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูงวดนี้กันดีกว่าครับงวดวันที่1ตุลา2568ซึ่งตรงกับวันพุธขึ้น9ค่ำเดือน11ปีมะเสงนะครับ งวดนี้จะมีดาวอะไรมาฝากกันบ้างนะครับจากการคำนวณดวงดาวทางดาราศาสตร์โหราศาสตร์ระบบนาซาจุดพิกัดเคลื่อนย้ายดวงดาวณเวลาที่กองสลากประเทศไทยกำลังหมุนอยู่นั่นเองจึงมีกลุ่มดาวดังต่อไปนี้ครับตัวที่1คือดาวราหู
เลข8ค่ะ
อังคาร
เลข3 ค่ะ
และอาทิตย์
เลข1 ค่ะ
แต่ 31อย่างน้อยต้องมา1ตัวเตรียมกระดาษปากกาครับให้อาจารย์ก้อยจับคู่ดาวให้ท่านผู้ชมฟังนะครับอาจารย์ก้อยครับถ้าดาวราหูเลข8มามีดาวอะไรมาครับ
ค่ะ ค่ะถ้าเลข8มาจับคู่ได้เป็น80 81 82 85 86และ89ค่ะ
ครับถ้าดาวอังคารเลข3มาครับ
เลข3มาจับคู่ได้เป็น31 32 36 37 38และ39ค่ะ
ถ้าดาวอาทิตย์เลข1มาครับ
ดาวอาทิตย์เลข1นะคะจับคู่ได้เป็น13 14 15 16 18และ19ค่ะ
ครับขอให้ท่านเฮงปังดังรวยจะไม่จบเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูดาวดับกันไปตามดูครับ
นี้ก่อนจะจากกันไปนะคะขอฝากสิ่งดีๆเอาไว้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ข่าวลบๆข่าวเสียเยอะแยะมากมายอยากจะให้พิจารณานะคะแล้วก็เป็นอุเบกขานะคะ คือเราเสพข่าวเยอะมากๆถ้าเครียดก็ไปปล่อยบ้าง พิจารณาไปนะคะต้องมีสติทุกอย่าง วันนี้เราสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่เทปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ